ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสอนวิธีการ ได้ผลปีศาจ แบบถาวรนะครับผมโดยที่ ไม่ต้องไปเติม Robux ไม่ต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่เลยนะครับเราได้ผลปีศาจฟรีถาวรแบบไม่เสียตังค์ดังใดทั้งสิ้นนะครับผมก็วิธีการได้นะครับผมก็ พี่จะมาแจกนะครับผมง่ายๆเลยนะครับพี่จะมาแจกนะครับผมเมื่อกี้พี่ทำการ stream นะครับพี่ก็บอกใน stream ว่าพี่จะอธิบายหรือ บอกว่าจะทำยังไงถึงจะได้ผลพระถาวรของพี่นะครับผมก็ stream หลุดก่อนนะครับเลยจะมาทำคลิปบอกในคลิปนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าพี่จะแจกผลอะไรบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่ผลพระนะครับผมก็พี่จะมาแจกนะครับผมก็ จากผลพระนะครับลงมาเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมในผลพระนะเดี๋ยวเราดูผลพระกันก่อน นะผล ขอผลพระนะครับผลพระแล้วก็สันนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่นะผล ตั้งแต่ผลพระลงไปเลยนะขึ้นไปเลย ครับผม ผลพระนะครับผม ได้หมดเลยนะครับผมได้หมดเลยครับผมก็มีสิทธิ์เลือกนะครับว่าเราจะเอาผลอะไรนะครับผมแต่ หลักๆเลยครับว่าจะแจกผลพระนะครับผมแต่ถ้าใครไม่อยากได้ผลพระก็ผลอื่นได้นะครับผมเพราะบางคนได้มีผลพระแล้วนะครับผมไม่อยากได้ผลพระก็เอาผลอื่นได้นะครับผม อย่างเช่น แบบประมาณนี้เลยนะครับผู้ชมอุ้ยได้ผล love อ่ะน้องๆได้ผล love เฉยอ่ะเฮ้ยได้ผล love อ่ะ โอเคน้องเอาไปเก็บไว้เลยนะครับผมก็ นะครับ ผลพระเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วอย่างอื่นล่ะได้ไหมได้ครับผม shop ปุ๊บเข้าไปเลยนะครับผม อย่างเช่น เงินนะครับผมEXP คูณ2ได้อยู่นะ EXP คูณ2ได้อยู่นะครับผมถ้าอยากได้ก็ได้นะครับสามารถเลือกได้นะครับผมประมาณ6ชั่วโมงนะ สูตรได้6ชั่วโมงนะครับผมที่จะได้นะครับผมแล้วก็ game pass game pass เหรอครับก็ game pass เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างครับ game pass พี่ขอเรือแล้วกัน เรือแล้วก็ไอ้นี้แล้วกัน ได้หรือเปล่าดู ได้หรือเปล่าน่าจะ game pass ก็ได้หมดทุกอย่างครับ ยกเว้นยูรุนะครับยูรุแล้วก็หาผลปีศาจครับผม อันนี้ไม่ได้นะครับขอไม่ได้แล้วกันขอได้4อย่างนี้นะครับได้อยู่4อย่างนี้ได้อยู่นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับถ้าน้องได้รางวัลนั้นนะครับผมก็ได้ นะทุกอย่างเลยนะครับผมก็ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมแต่EXP ก็ ขอเป็นจาก6ชั่วโมงลงไปนะครับได้อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคท่านในช็อปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ตามคลิปนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการ ได้ แบบไหนนะครับผมกติกาเป็นยังไงหรือเข้าไปรับยังไงนะครับโอเคไปใช้สิทธิ์ยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปช่องพี่กันเลยนะครับผมโอเคนะครับเข้าไปช่องพี่ก่อนแป๊บนึงนะครับผมทำการเข้าช่องพี่ก่อนแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมเลื่อนไปทางอื่นนะครับผมดูคลิปให้จบนะครับไม่งั้นน้องจะไม่เข้าใจสติ ไม่เข้าใจคลิปพี่นะครับไม่เข้าใจวิธีการเอาพูดผิด โอเคเดี๋ยวจะไม่รู้จะไม่เข้าใจวิธีการเอานะครับผม เดี๋ยวเข้าไปแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน stream ไม่ใช่ที่พูดผิดเข้าไปใน YouTube นะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปใน YouTube เข้าไปใน YouTube แป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับผมเข้าไปใน YouTube นะครับผม โอเคครับผมโอเค มา โอเคนะครับผมเราเข้าใน stream เข้าใน YouTube เราแล้วนะครับผมเข้าไปใน YouTube เราแล้วนะครับผมก็เข้าไปตรงที่ ตรงไหนวะ ใช่หรือเปล่าวะชุมชนใช่ครับผมเข้าไปตรงคอมมุดไลท์เหรอ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ครับผมพี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็พี่จะโพสนะครับพี่จะโพสนะครับผมขอรายชื่อนะครับ ขอนะครับผมขอรายชื่อนะครับผมขอรายชื่อ ขอรายชื่อนะครับขอรายชื่อนะครับผม ขอรายชื่อสมาชิกในที่อยากได้นะครับเพราะพี่จะเอาชื่อ ทุกคนนะครับผมไปสุ่มนะครับใน stream นะครับผมก็มาโพสกันได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่จะโพสแล้วก็น้องๆค่อยมาคอมเมนต์นะถ้าหลังดู คลิปนี้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวพี่จะโพสพี่จะแจกพรุ่งนี้เลยนะท่านผู้ชมนะพี่จะแจกพรุ่งนี้แล้วนะครับต้องรีบเลยแล้วกันนะครับผม จะแจกเรื่อยๆหรอกนะครับจะแจกไปเรื่อยๆนะครับผมก็วิธีการเอานะครับผมไม่ใช่ มาเมนในคลิปในโพสต์นี้นะ เดี๋ยวพี่จะโพสต์อยู่นะครับผมพี่จะโพสต์แล้วก็น้องค่อยมาเม้นนะครับผมแต่ไม่ใช่โพสต์นี้นะครับอันนี้จะเป็นการทดลองครับหรือ เป็นการ test ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมวิธีการเอานะครับพิมพ์นะครับผมก็พิมพ์ชื่อเล่นนะเป็นชื่อเล่นแล้วก็ทับแล้วครับผมแล้วก็ตามด้วย ID เกมนะครับ ID เกมอะไรนะครับ ID เกมก็คือรหัสของเรานะครับผมรหัสข้างบนข้างล่างนะครับผมรหัสข้างบนข้างล่างของ Roblox นะครับผมก็เป็น ID ข้างบนนะครับ ID ข้างบนนะไม่ใช่ ID พาสนะไม่ใช่รหัสข้างล่างนะเป็น ID ข้างบนครับอย่างเช่นรหัสพี่ก็เป็นรหัสอย่างนี้นะครับรหัสพี่นะครับผม แล้วก็กดทับแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ตัวเองนะครับผม กันคนก๊อปนะครับบางคนพี่แจก หลายๆแจกหลายอย่างนะครับแจกไปเยอะเลยนะครับผมแจกไปเยอะเลยนะครับผมว่า มันมีคนเกรียนนะท่านผู้ชมนะครับมีคนเกรียนนะครับผมก็เลยว่าจะเป็นเบอร์แล้วกันไม่เบอร์แล้วก็ขอเป็น YouTube นะครับไม่ใช่เป็น YouTube ดิเป็น Facebook นะครับผมเพื่อยืนยันตัวตนว่าใช่ เราหรือเปล่านะครับ เพราะมันมีน้องๆหลายคนที่แบบมันก๊อปได้ไงว่าชื่อนี้ชื่อนี้นะครับบางทีมันก๊อปมันอยากได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย เม้นแบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยเม้นแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ได้นะแบบนี้ได้นะอุ้ยน้องๆเขามาเม้นแล้วนี่หว่าอันนี้น้องๆเขามาเม้นเลยไม่ใช่คลิปไม่ใช่โพสต์นี้นะท่านผู้ชม เม้นแบบนี้ก็ได้นะครับชื่ออาร์มนะครับในเกมนะครับผม ID เกมนะครับอันนี้เป็น ID เกมได้ไหม ขอเป็น ID เกมได้ไหม แบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมแบบนี้ก็ได้นะ เอาน้องคนนี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน น้องอันธรวัฒน์โอเค นะครับผมเอาแบบนี้แล้วกันเอาแบบนี้ก็เอาแบบนี้ก็เลยก็ได้ครับแต่อันนี้ในเกมขอเป็น ID นะพิมพ์คำว่า ID นะ ID นะครับผม ID เกมเนาะ โอเคเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ ID เกมก็คือรหัสข้างบนเรานะครับผมก็สามารถเป็นอย่างนี้ได้เฟซก็ตามนี้ได้นะครับผมถ้าไม่ใช่เฟซก็พิมพ์คำว่าพิมพ์ข้างบนพิมพ์ตรงนี้พิมพ์ว่าเบอร์นะครับผมแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรตัวเองนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคนะครับผมแต่ไม่ใช่โพสต์นี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่จะโพสต์อีกทีนะครับ ก็ เวลาพรุ่งนี้นะพี่จะแจกพรุ่งนี้เวลาไม่ใช่แจกพรุ่งนี้ดิพี่จะสุ่มพรุ่งนี้นะครับผมจะแจกวันตอนเย็น พรุ่งนี้นะครับผมโอเคนะครับผม ก็ใครที่อยากได้ก็รีบเข้ามาเลยนะครับผมก็รีบคอมเมนต์เลยใครเจอคลิปนี้ก็รีบคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเค นะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการจบ stream ก่อนแล้วกันจบคลิปก่อนแล้วกันพูดผิดตลอดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนแล้วกันโอเคครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วกันนะพี่จะแจกเรื่อยๆนะท่านผู้ชม 4,000 5,000 6,000 7,000 แจกเรื่อยๆนะครับใครที่อยากได้ก็ติดตามพี่ไว้แล้วก็ดู stream พี่ทุกวันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราขอตัวจบ stream อีกแล้วจบคลิปดีกว่าจบคลิปเนาะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราจบคลิปกันก่อนนะบ๊ายบายสำหรับ คลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ